สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อมีคนตามฉันกลับบ้าน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ยนี่แก ฉันกลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน ฉันทำงานต่อแล้ว โอเค โอเค ตั้งใจทำงานล่ะ กลับบ้านก่อน ดึกแล้ว เฮ้ย กลับบ้านดีกว่า ดึกดึก วันนี้เลิกงานดึกมาก เฮ้ย กลับก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่เด้อ จ้า อุ้ย อากาศข้างนอกเป็นวิววิวไงไม่รู้อะ น่ากลัว น่ากลัว เหมือนฝนจะตก เหมือนพายุเข้า ก็ไม่เชิงอะ ก็แค่ฟ้ามืด อุ้ยตกใจผู้หญิงคนนั้น เฮ้ย กลับบ้านกลับบ้าน จะได้ไปหาทำอะไรกินแล้วก็อาบน้ำเข้านอน พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นมาทำงานแต่เช้าอีก เหนื่อยเหนื่อยชีวิตของฉันเนี่ย เฮ้ย ทำไมรู้สึกวิววิวข้างหลังยังไงก็ไม่รู้อะ ความรู้สึกเหมือนมีคนตามฉันมายังไงอย่างนั้นเลยอะ รีบกลับบ้านดีกว่า เป็นสาวเป็นแซ่มาเดินกลางค่ำกลางคืนมันอันตรายนะเนี่ย เฮ้ย คิดไปเองทั้งนั้น รีบกลับบ้านรีบกลับบ้าน เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงบ้านเนี่ย ขาฉันก็สั่นสั่น เดินเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึง เมื่อไหร่จะถึง เฮ้ย ถึงบ้านเมื่อไหร่เนี่ย ทำไมฉันได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินตามฉันมายังไงอย่างนั้นก็ไม่รู้เลยอะ สงสัย คิดไปเองละมั้ง ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียวบ้าน อีกนิดเดียว คุณครับ คุณครับ เสียงอะไรอะครับ อ้าว ใครเนี่ย ช่วยด้วย คุณครับ คุณครับ อ้าว ผี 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 เฮ้ย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วย ผี ผี คุณครับ คุณครับ หยุดก่อน ใครแม่งบ้านหยุดเล่าเฮ้ย บ้านฉัน กุญแจ ต้องไขกุญแจด้วย เฮ้ย เข้ามาไม่ได้แล้วสิ แกเข้ามาไม่ได้แล้วสิ ฮ่าฮ่าสมหน้า เข้ามาบ้านฉันไม่ได้แล้วสิ อ้าว อ้านี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ เอ๊ะ อะไรนั่นน่ะ นั่นมันกระเป๋าฉันนี่ โอ้คุณครับ พอดีว่าคุณทำกระเป๋าตก ผมก็เลยเอามาให้ครับ ฮะ คุณเป็นคนเหรอคะ ไม่ใช่ผีเหรอคะ ผมเป็นคนครับ สวยแล้วไง เราตีคนโหทำลับๆล่อๆเหมือนผียังไงอย่างไรก็ไม่รู้ เอากระเป๋าฉันมา นี่แน่ขอบใจมากนะ ตื่นเมื่อไหร่ก็กลับบ้านเมื่อนั้นละกันน่ะเฮ้ยล็อกบ้านกันคือ แหมเป็นใครใครจะไม่หลอนบ้างนะ ถามจริง เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย